มาแล้วครับพี่น้องโอ้ย เดี๋ยวครับพี่น้อง ธรรมดาครับบ่ธรรมดาครับใส่นี่ นี่ครับพี่น้องโอ้ย ใส่นี่สุดยอดครับแม่บ้านปลื้มครับคันได้ใส่นี่หลายๆ แจ๋วเลยครับผมนึกว่าปลาตัวน้อยดึงครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาบสุภูสุขคนครับผมสวัสดี FC ทุกๆท่านทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ วันนี้ก็มาพอกับพ่อน้ำมนต์อีกคือเก่าครับผมในวันที่ 26 ตุลาคม 2566 ครับผม ในบรรยากาศตอนบ่ายๆครับผม ครับพ่อแม่พี่น้องมาเลาะตกปลากดเคาะปลากดคือเก่าครับหากับข้าวแลงครับผม มื้อนี้มาผู้เดียวเด้อครับแม่น้ำมนต์บ่ได้มานำครับ พิกัดมื้อนี้กลับมา ลำห้วยข้างทงหน้าพ่อน้ำมนต์นี่แหละครับผม อยู่บ้านโปงย่อครับบ้านโปงยอตำบลห้วยขาอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม มาลองลำห้วยนี่เบิ่งครับบ่เคยเคาะจักเทื่อครับห้วยข้างหน้าเจ้าของ เดี๋ยวไปลุ้นไปชมกันครับว่าสิเป็นจังไดครับว่าสิหมานบ่ไปลุยกันเลยครับผมเดี๋ยวลองกันเลยครับพี่น้อง เอาใกล้ๆกล้องนี่แหละครับผม น้ำบ่เลิกปานใดครับ เบิ่งจากสาย กับทุนเบ็ดแล้วน้ำบ่เลิกปานใดครับผม ปลาอย่างน้อ ถึงของข่อยคือบ่ติดน้อ ลองไหมครับ โอ้ยเสียดายดึงจนทุนจมพี่น้อง อุ้ย จมสองเทือครับพี่น้องเดี๋ยวผมเช็คเบ็ดใหม่ก่อนครับผม ดันเบ็ดให้ทะลุ เหยื่อแหละครับ เดี๋ยวลองใหม่ครับพี่น้อง นั่น มาแล้วครับบัดนี้ นี่ครับผม ใส่งามๆครับ ผมก็ว่าอยู่เป็นหยังคือบ่ติด ทั้งๆที่ผมก็ดันเบ็ดให้ทะลุเหยื่อเด้อพี่น้อง แต่ว่าเหยื่อมันหย่นลงครับผม เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาครับพี่น้อง เดี๋ยวลุยกันต่อครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผม ใส่กัใส่ได้อยู่ครับ บ่ถือว่าน้อยดอกครับพี่น้อง สุดยอดคือเก่าครับผม เดี๋ยวลองตรงนี้ครับพี่น้อง น้ำเขาล่องเท้าพี่น้องเอ้ย ตกน้ำว่างหัน บ่ติดครับพี่น้อง บ่ติดครับ เอาไหมครับผม มาแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง เกือบหลุดครับผม ติดหิมปากนิดเดียวครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนเด้อครับพี่น้อง ดึงทันทีผมก็วัดสวนทันที แต่ก็บ่ติดครับพี่น้อง ทั้งๆที่เบ็ดก็ทะลุเหยื่อครับ เดี๋ยวลองใหม่ครับ มาแล้วครับ พี่น้อง สุดยอดคือเก่าครับ ตัวบ่ใหญ่แต่ว่าก็ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ ตัวเล็กกินเหยื่อใหญ่ ก็โอเคอยู่ครับพี่น้องบ่น้อยปานใดครับก็พอดีทอดครับ เดี๋ยวปลดปลาแล้วลอกมาอีกครับพี่น้องจุดเก้านี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ลองมาอีกครับพี่น้อง เทื่อมีอีกจักโตครับผม เอาเลยบ่ ให้เคาะแหน่ ให้เคาะแหน่มาแล้วครับ ใส่เดียวกันครับพี่น้อง ย้อนลงบ่ให้เคาะเลยพี่น้องกินเลย สุดยอดคือเก่าครับ ไม่ตื่นเหมือนนึกว่าเสียงรถไฟ เสียงแต่รถเกี่ยว ตัวงามอยู่ครับพี่น้อง ลองเบิ่งจุดนี้ครับพี่น้อง ไก่สิโง่โค้งแล้วล่ะครับ ไก่สิโค้งไปหารถแล้วพี่น้องมืดแห้งแล้วครับผม ไปแล้วพี่น้องไปแล้วครับโอ้ย หลุดครับผม เดี๋ยวลองไหมครับผมโอ้ยเอาขึ้นมากำลังสิฮอด หลุดครับ ลองไหมครับลองไหมครับ บ่รู้ว่าสิมีอีกบ่เนาะพี่น้องคันได้หลุดแล้ว เพิ่นสิเฮ็ดให้หมู่ระแวงครับพี่น้องคันเพิ่นหลุด ดึงอยู่ครับดึงอยู่ครับ ดึงอยู่ครับ แต่ผมยังบ่มั่นใจครับพี่น้องเพิ่นดึงบ่ลงครับพี่น้อง มาแล้วครับ นี่ครับผม กินแบบระแวงคือผมว่าล่ะครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเพิ่นปล่อยคาวปล่อยเมือกหรือว่าจั่งใดก็บ่ฮู้นะพี่น้อง คันเพิ่นได้หลุดแล้ว เอาโตยากครับ นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับไซส์นี่ เดี๋ยวลองเบิ่งอีกจักหน่อยครับผม จุดนี้แหละครับ เดี๋ยวลองเบิ่งอีกครับพี่น้อง เอาเหยื่อเก่านี่แหละครับผม มาแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง หลุดเกือบตกลงน้ำ พอดีเงี่ยงเพิ่นนั่นไปติดกับฮากไม้ครับพี่น้อง ผมก็เลยตามลงไปเอามีดแบนๆนี่แหละ <laughs> เอาทางแบนเพิ่นตีเอาครับพี่น้อง ตัวงามอยู่ครับ อุ้ย เกือบบ่ได้ เดี๋ยวมาลองจุดนี้กันครับพี่น้อง ตอนแรกว่าสิโง่โค้งกลับไปหารถแล้วครับ โอ้ย ไม้ก็หัก เดี๋ยวเด้อครับผม มาลองเบิ่งครับพี่น้อง มาแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง กินเลิกครับตัวนี้ กินลงคอไปเลยครับผม สุดยอดอยู่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาครับ เดี๋ยวลองเบิ่งใหม่อีกจุดนี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวลองเบิ่งอีกครับ เดี๋ยวลองอีกครับพี่น้อง ซ้ำจุดเก่าจุดเดิมนี่แหละครับผม เอามาลุ้นกันครับ สิมีโตอีกบ่ มาลุ้นกันครับ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วพี่น้องมาแล้วครับ นี่ครับผมขยับใส่ขึ้นมาจักหน่อย ใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับผมแต่ก็พอดีทอดครับ เมนูตำบักหุ่งต้องเข่าแหละครับแรกนี่ เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาเด้อครับผมพี่น้องเดี๋ยวสิพาเคาะอีกจักจุดหนึ่งครับ ตรงนี้นี่บ่สามารถตั้งกล้องกับพื้นได้เด้อครับเดี๋ยวผมสิถือเอาครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาจุดนี้ก่อนครับ รู้สึกว่าบ่เลิกปานใดเด้อครับแต่ว่า ได้ย้อนลงไปแล้วก็เอาเลยแหละครับเนาะ อุ้ย มาติดครับเอาไหมครับพี่น้องเพิ่นดึงอยู่ครับ เพิ่นดึงทุ่นไปเลยครับแต่ว่าบ่ติด นั่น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  เอ๊ะปลาอีหยังเนาะ มาแล้วครับพี่น้องโอ้ย เดี๋ยวครับพี่น้อง ธรรมดาครับบ่ธรรมดาครับใส่นี่ นี่ครับพี่น้องโอ้ย ใส่นี่สุดยอดครับแม่บ้านปลื้มครับคันได้ใส่นี่หลายๆแจ๋วเลยครับผมนึกว่าปลาตัวน้อยดึงครับผม เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาครับพี่น้องฝ่าเอาลงไม้จุดเก้านี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวปลดปลาก่อนครับ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเอาลงใกล้ๆนี่ครับผม ไปไกลพอได้ครับขั้นไม้ไผ่ขั้นผมเอามามันนี่สั่นแห้งครับ ขั้น2 เมตรครับพี่น้อง รวมกับแขนเด็กของกับ2 เมตรกว่า คือเงียบแต่พี่น้อง คือเงียบแต่ครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวลองเอาลงนี่ครับ ใกล้ๆเหอะไม้ใกล้ๆกองไม้นี่ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ที่ว่าตรงนี้เป็นน้ำหมุนครับพี่น้อง เดี๋ยวลองมึงครับ จุดนี้น่าสิมีตัวเดียวครับพี่น้อง ปลาน่าสิเข้ามาตัวเดียวครับ เดี๋ยวขยับจุดอีกจุดหนึ่งจังสิพางูโค้งตาวเมื่อพุ่นละครับบัดนี้ไปอีกจุดหนึ่งครับ เดี๋ยวลองจุดนี้ครับพี่น้องคันบ่คือจังใดก็สิได้ถอนตัวกลับเข้าบ้านละครับ แต่ว่าน้ำรู้สึกว่าแนมเห็นพื้นอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวลองเบิ่งครับ คล้ายว่าปลาตอดครับพี่น้อง มาแล้วครับผมมาแล้วครับผม นี่ครับพี่น้อง ใส่พอดีทอดคือเก่าครับผม สงสัยสิปิดท้ายโดยปลาตัวนี้แหละครับ เพราะว่าค่ำแล้วพี่น้อง5 โมง 5 โมงแลงหรือว่า 17 นาฬิกานั่นแหละครับพี่น้อง เดี๋ยวปลดปลาก่อนครับ เดี๋ยวสิสรุปปลาให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับเดี๋ยวขออนุญาตปลดปลากันครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งปลากันครับพี่น้อง ว่ามื้อนี้พ่อน้ำมนต์หมานซ้ำใดครับ มาตอนแลงๆคือเก่า ไปเบิ่งกันครับ นี่ครับพี่น้อง หมานอยู่ครับผม บ่ฮู้ว่าแม่บ้านผมสิเฮ็ดเมนูหยังเนาะมื้อนี้ถือว่าหมานเด้อครับมื้อนี้มาค่ำคือเก่าครับ มีไส้ใหญ่อยู่2ตัวครับพี่น้อง ไส้ใหญ่ตัวนี้บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งครับเพิ่นกิน บ่ทันได้เปิดกล้องเพิ่นกินไปเลยอีกแล้วครับ แต่ว่าตัวเหลืองๆนี่ทันอยู่ครับผม ใส่งามอยู่พี่น้อง ถือว่าโอเคครับผมมื้อนี้ถือว่าหมานครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับบัดนี้ก็ค่ำแล้วเนาะครับเนาะ บัดนี้พ่อน้ำมนต์ก็สิได้ขอตัวกลับเข้าบ้านแล้วครับผมเพราะว่าต้องไปเฮ็ดกับข้าวต้องไป ว่าปลาคั่วปลาให้แม่บ้านผมบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดเมนูหยังครับมื้อนี้ไปค่ำหลายก็เฮ็ดกินค่ำครับ จั่งใดก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจเด้อครับผมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อน้ำมนต์กับแม่น้ำมนต์ครับ อาจสิตอบคอมเมนต์ช้าแหน่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆครับแต่ ตอบแน่นอนครับพี่น้องแล้วก็ไปเยี่ยมทุกๆบ้านแน่นอนครับผม จั่งใดมื้อนี้ก็คือสิส่ำนี้ล่ะพี่น้องคือสิหมานส่ำนี้ล่ะครับเพราะว่าเวลาก็จั่นจอมอมาค่ำแล้วครับผมขออนุญาตกลับเข้าบ้านก่อนครับผมเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม